ที่ฟุตบอลมันยุติการทำทีมไปค่อนข้างที่จะเยอะ ในวงการฟุตบอลเดินสายของเราเนี่ยถือว่าได้รับความนิยม ในแง่ของรายการแข่งการแข่งขันเนี่ยมันเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ตั้งแต่นะครับรายการหลักแสนไปแตะหลักล้านเลยก็ว่าได้ ก็ต้องบอกว่านะครับในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับในวงการฟุตบอลเดินสายของเราเนี่ยถือว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับก็ต้องบอกว่ามันก้าวกระโดดนะครับผมเองและทางทีมงาน90นาทีที่มาคุกคีอยู่ในวงการฟุตบอลเดินสายเนี่ยน่าจะร่วม4ปีเป็นอย่างต่ำนะครับเราได้เห็นการเติบโตนะครับทุกๆปีเลยทีเดียวและในช่วงหลังที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเฮ้ย ในแง่ของรายการแข่งการแข่งขันเนี่ยมันเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับแต่ละอาทิตย์ เนี่ยนะครับมีทุกอีเวนต์มีทุกรายการมีทุกทั่วทุกภูมิภาคนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหแม่งเกิดขึ้นเยอะมากสำหรับวงการฟุตบอลเดินสายในประเทศไทยของเรานะครับตั้งแต่นะครับรายการหลักแสนไปแตะหลักล้านเลยก็ว่าได้นะครับนี่แหละครับความนิยมในวงการฟุตบอลเดินสายมันค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะครับและนะครับเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ในช่วง 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวกระแสที่ฟุตบอลมันยุติการทำทีมไปค่อนข้างที่จะเยอะนะครับมันเกิดอะไรนะครับอย่างที่ผมเกริ่นไปก่อนหน้านี้แล้วเราจะมาเจาะลึกนะครับผมยกมานะครับ4ข้อ4เหตุผลหลักๆเลยก็ว่าได้นะครับเอาละนะครับและนะครับการที่มีทีมดังเองนะครับมีฐานแฟนคลับติดตามกันเยอะมากภายใต้ความรุ่งโรจน์นะครับนี้นะครับที่เขาเรียกว่าการฉาบฉวยเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่ากับมีปัญหาเชิงโครงเขาเรียกว่าโครงสร้าง นะครับที่กำลังกัดกินนะครับวงการเนี้ยภายใน น่าสนใจมากนะครับก็ต้องบอกว่าทำให้หลายๆทีมเองเนี่ยทุ่มเทด้วยหัวใจนะครับต้องตัดสินใจพักทีมหรือว่ายุติการทำทีมไปค่อนข้างที่เยอะนะครับวันนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปเรามาเจาะลึกกันที่ว่า4เหตุผลใหญ่ๆนะครับที่เป็นหลักที่เป็นจุดเปราะบางของวงการฟุตบอลเดินสายเนี่ยใจอย่างเดียวแม่งไม่ได้ว่ะวงการนี้นะครับไม่เพียงพอที่จะทำให้ทีมอยู่รอดในวงการฟุตบอลเดินสายในประเทศไทยได้ครับ ข้อแรกเลยนะครับที่เราจะมาเจาะลึกลงไปนะครับก็ที่เราบอกว่าวงการฟุตบอลเดินสายอย่างที่ผมบอกไปนะในช่วงตลอด 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเติบโตได้ค่อนข้างที่จะเร็วนะครับแต่นะครับระบบการสนับสนุนนะครับยังไม่ทันนะครับเขาเรียกว่ามันโตไม่ตามอ่ะมันตามไม่ทันกันอ่ะนะครับก็ต้องบอกว่า การขยายตัวของฟุตบอลเดินสายเองเนี่ยนะครับมันเป็นปรากฏการณ์ที่น่าจับตามองในช่วงระยะเวลา 3-4 ปีย้อนหลังมาเนี่ยนะครับรายการแข่งขันผุดขึ้นราวกับดอกเห็ดนะครับมีทั่วทุกภาคนะครับทั่วทุกจังหวัดทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆเยอะแยะกันไปหมดนะครับและที่สำคัญครับเงินรางวัลนี่แหละมันล่อตาล่อใจซะเหลือเกินนะครับจากหลักแสนไปแตะหลักล้านนะครับดึงดูดทั้งนักเตะทั้งเจ้าของทีมเองเนี่ยนะครับให้เข้ามามีส่วนร่วมในทัวร์นาเมนต์นั้นนะครับและแสดงเหตุถึงศักยภาพและโอกาสที่จะเติบโตของวงการฟุตบอลเดินสาย นะครับเอาละนะครับอย่างไรก็ตามขณะที่แสงสว่าง ไฟกำลังสาดส่องลงมานะครับก็ต้องบอกว่าความนิยมภายในนะครับภายนอกเนี่ยขยายตัวอย่างรวดเร็วนะครับโครงสร้างพื้นฐานและระบบนะครับมันเปราะบางซะเหลือเกินสำหรับวงการฟุตบอลเดินสายนะครับที่สำคัญที่สุดนะครับที่จะทำทีมได้จริงจังกับการแข่งขันนะครับเจ้าของทีมเขาเรียกว่ามันเริ่มรู้สึกว่านะครับข้างในเนี้ยยังไม่พร้อมเท่ากับภายนอก นะครับนี่เราก็ไปตีความกันเองนะครับปัญหาที่เห็นได้ชัดเจนคือนะครับปัญหาที่เห็นได้ชัดเจนอันดับหนึ่งเลยนะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับทางเขาเรียกว่าวงการฟุตบอลเดินสายของบ้านเราเนี่ย มันยังมีระบบการจัดการยังไม่ เป็นมาตรฐาน นะครับไม่มีระบบการจัดการแรงกิ้ง นะครับที่เป็นกลางและน่าเชื่อถือและอีกเหตุผลหนึ่งนะครับเรื่องผู้ตัดสิน นะครับกรรมการเราจะได้เห็นทุกๆวีคเราจะได้เห็นทุกๆรายการอันนี้นะครับก็ต้องบอกว่า มันคู่กันอยู่แล้วแหละนะครับก็ต้องบอกว่าผู้ตัดสินและ รายการเนี่ยมันคู่กันอยู่แล้วนะครับตัดสินได้ดีเสมอตัวตัดสินไม่ดีไหมโดนนะครับผู้ตัดสินก็ต้องเห็นใจท่าน ชมรมผู้ตัดสินด้วยนะครับเอาละนะครับกรรมการยังไม่มีการอบรมนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าควบคุมมาตรฐานอย่างจริงจังนะครับปัญหาเรื่องการตัดสินกรรมการเป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันทุกอาทิตย์กันทุกทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆนะครับการขาดการอบรมเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับควบคุมมาตรฐานอย่างเข้มงวดนะครับและกลไกการตรวจสอบที่โปร่งใส นะครับทำให้เกิดข้อกังขาในความยุติธรรมนะครับในการแข่งขันซึ่งเป็นนะครับบ่อนทำลายความน่าเชื่อถือของวงการฟุตบอลเดินสายเลยครับทำให้นะครับทีมที่ลงทุนลงแรงไปเนี่ยนะครับเริ่มตั้งคำถามย้อนกลับมาหาตัวเองแล้วนะครับของนะครับความยั่งยืนของวงการฟุตบอลเดินสายเนี่ย อาจเป็นสาเหตุที่สำคัญเลยนะที่ทำให้เจ้าของทีมบางทีม ยุติการทำทีมครับประเด็นข้อที่2นะครับนี่ก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับระหว่างนะครับค่าตัวนักเตะแพงขึ้นจริงนะครับและนั่นก็ไม่ใช่ปัญหานะครับนี่คือสัญญาณที่ดีในการเติบโตของวงการฟุตบอลเดินสายของบ้านเรานะครับที่บ้านเราเนี่ยสามารถเรียกค่าตัวได้ตั้งแต่นะครับเอาต่ำๆเลยนะครับผมพูดต่ำๆเลยนะครับ 2,000 ถึง 5,000 เลย นะครับนี่คือต่ำๆเลยนะครับต่อ วัน ต่อวันนะครับวันเสาร์เตะ2แมตช์3แมตช์เอาไปเลยนะครับ 4,000 5,000 และในบางกรณีครับนักเตะที่มีชื่อเสียงมันมากมากๆเนี่ยอาจจะได้นะครับค่าใช้จ่ายสูงถึงแตะหลักหมื่นคือนักเตะระดับเกรด A นักเตะระดับคุณภาพที่เขาต้องได้รับแต่ละวันแต่ละอาทิตย์ที่เขาไป ลงแข่งให้การที่นะครับค่าตัวนักเตะมันเพิ่มขึ้นนะครับมันก็เป็นเรื่องเขาเรียกว่าเป็นเรื่องปกติของการเติบโตนะครับก็ต้องเข้าใจนะครับในทั่วทุกวงการเลยนะครับแต่เมื่อนะครับทีมไม่สามารถที่จะ หาสปอนเซอร์ได้นี่สำคัญเลยนะครับ ทีมไหนที่ไม่มีสปอนเซอร์นี่ผมมองได้เลยว่าหนักมากนะครับไม่มีสปอนเซอร์หลักที่เข้ามาช่วยแบกนะครับช่วยมาค่าลดค่าใช้จ่ายต่างๆไปได้นี่หนักเลยนะครับไม่ว่าเป็นค่าตัวค่าที่พักค่าอะไรต่างๆมันเยอะซะเหลือเกินนะครับทำให้นะครับเจ้าของทีมบางทีมเองเนี่ย ต้องควักนะครับกระเป๋าตัวเองเนี่ย จ่ายนะครับ จ่ายเองด้วยนะครับซึ่งปัจจุบันเราจะได้เห็นหลายๆทีม และก็มีเยอะมากนะครับเราจะได้เห็นบางทีมเนี่ย X กันเยอะมากนะครับ2ทีม3ทีม4ทีมทำไมเขาถึง X กันเยอะมันช่วยตรงนี้ นะครับมันจะช่วยลดค่าใช้จ่ายลงไปได้เยอะมากนะครับแต่ก่อนถ้าสมัยแรกๆเนี่ยเห็นสังเกตไหมครับจะไม่มีทีม X กันเลยนะครับเพราะว่าด้วยนะครับปัจจัยได้หลายอย่างณกระแสตอนนั้นมันยังไม่บูมเท่าตอนนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะมี X 3คน4คนเนี่ยก็มาช่วยลดภาระตรงนี้แหละไปได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวหัวข้อที่3ประเด็นที่3นะครับน่าสนใจ ผมยกให้เลยว่าเนี่ยประเด็นนี้น่าสนใจมากนะครับสปอนเซอร์รายใหญ่ ยังไม่เชื่อใจในระบบนี้ครับ น่าสนใจนะครับใครที่อยู่ในวงการฟุตบอลเดินสายมานะครับลองสังเกตดูนะครับแม้ว่าเงินหมุนเวียนนะครับในฟุตบอลเดินสายเนี่ยจะมหาศาลเลยนะครับโดยเฉพาะในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆที่รวมกันแล้วเนี่ยอาจจะมีเงินสะพัดมากกว่า10ล้านบาท นี่นะในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆนะมีเงินสะพัดมากกว่า10ล้านบาทต่อปี นะครับเยอะมากนะครับแต่กลับพบว่าแบรนด์ดังๆแบรนด์กีฬาดังๆเนี่ยในประเทศไทยเนี่ย นะครับ รายใหญ่ๆเนี่ยยังคงไม่กล้าเข้ามาลงทุน ยังคงไม่กล้าเข้ามาสนับสนุน นะครับทำไมแบรนด์ใหญ่ๆแบรนด์ที่มีชื่อเสียงในประเทศไทยเขาถึงไม่กล้ามาลงทุนข้อหนึ่งเลยนะครับในการจัดการการแข่งขันในการตัดสินของผู้ตัดสิน นะครับความโปร่งใสในการดำเนินงานซึ่งทำให้พวกเขามีความกังวลเกี่ยวกับภาพลักษณ์ของแบรนด์เขา นะครับหากเข้ามาสนับสนุนหรือเข้ามาเกี่ยวข้องกับทีมนั้นๆอันนี้สำคัญมาก ไม่มั่นใจเรื่องภาพลักษณ์ของแบรนด์เขาอยู่แล้วนะครับเพราะอะไรอ่ะปัญหาความรุนแรง ดราม่านะครับหรือข้อพิพาทต่างๆที่เกิดขึ้นในสนามและนอกสนามยังคงเป็นภาพจำของฟุตบอลเดินสายอยู่ นะครับซึ่งทำให้แบรนด์ใหญ่ๆเองเนี่ยไม่มั่นใจนะครับไม่มั่นใจเลยนะครับว่าการเข้ามาสนับสนุนนะครับจะส่งผลดีต่อภาพลักษณ์ของแบรนด์เขาหรือไม่สุดท้ายแล้วนะครับ ด้วยภาระเองนะครับภาระทั้งหมดเนี่ยมันต้องตกไปอยู่กับเจ้าของทีมเจ้าของสโมสรในทุกทัวร์นาเมนต์หนึ่งที่ลงการที่ทำการแข่งขันเนี่ย นะครับการแบกรับนะครับภาระทางด้านการเงินนี่ก็หนักอยู่แล้วนะครับต้องมาแบกรับภาระเรื่องชื่อเสียงของทีมของสโมสรอีกนะครับทำให้หลายทีมต้องประสบปัญหาและไม่สามารถที่จะเดินต่อไปได้อย่างที่เราทราบกันดีนะครับเพจเราเป็นเพจที่สื่อสารไปเกี่ยวกับวงการฟุตบอลอยู่แล้วหลักๆนะครับสำหรับของผมเองเนี่ยจะอยู่ในวงการฟุตบอลเดินสายซึ่งนะครับก่อนหน้านี้มันมีรายการหนึ่งนะครับ ไม่ขอเอ่ยเลยนะที่อาจจะมีการนะครับกระทบกระทั่งกันในสนามและมีการลงไม้ลงมือกัน นะครับแต่ก็มีบางคนนะครับทักมา ข้อความมาบอกว่าจริงๆแล้วเหตุการณ์นี้ไม่รุนแรงเลย ผมนะครับกลับมามองย้อนกับทีมงานนะครับนี่ขนาดมีการออกไม้ออกมือกันในสนามเนี่ยยังบอกว่าอุ้ยเพจนี้เสนอข่าวรุนแรงเกินไปหรือเปล่า ทั้งๆที่มันไม่มีอะไรเลยฝากไว้ด้วยนะครับเนี่ยขนาดลงไม้ลงมือกันในสนามมึงยังบอกกูว่าไม่รุนแรง มันต้องถึงขั้นไหนครับที่จะบอกว่ารุนแรงในสนาม นะครับก็ฝากไว้ได้ก็แล้วกันนะครับ อ่ะนะครับมาถึงข้อสุดท้ายแล้ว นี่สำคัญมากนะครับข้อที่4เนี่ย ผมบอกได้เลยว่าใจอย่างเดียวไม่ได้ ทำไมผมถึงเอาข้อนี้ไว้สุดท้าย นะครับเพราะว่าผมอยากให้ FC อยากให้แฟนๆเนี่ยรับฟังจนจบสำหรับ EP นี้แล้วท่านจะได้รู้ว่าอ๋อ มันจริงตามที่ผมสื่อออกไปไหมหรือมันไม่จริงสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้นะครับสำหรับผมเองนะครับไม่มีการไม่รับฟังเหตุผลนะครับข้อที่4นะครับอย่างที่ผมบอกไปใจอย่างเดียวแม่งไม่ได้นะครับทีมฟุตบอลเดินสายจำนวนมากครับเริ่มต้นการรวมตัวกันของกลุ่มคนที่ชื่นชอบฟุตบอลรักฟุตบอลครับ มีความมุ่งมั่นความทุ่มเทด้วยใจ แต่ตอนนี้ในเมื่อวงการฟุตบอลเดินสายมันเติบโตขึ้นการแข่งขันมันเข้มข้นขึ้นเงินรางวัลมันสูงขึ้น รวมไปถึงนะครับสำคัญมากค่าใช้จ่ายมันก็เพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันครับทีมเหล่านี้เองนะครับทีมเล็กๆเหล่านี้ก็ต้องปรับตัวนะครับเขาเรียกว่าปรับตัวนะครับกลุ่มเพื่อนเตะบอล แต่ก่อนเราเป็นเพื่อนเตะบอลเฮ้ยอาทิตย์นี้เตะเนี่ยนะครับขำขันนะครับให้กลายเป็นนะครับองค์กรกึ่งอาชีพกันละตอนนี้นะครับองค์กรกึ่งอาชีพกันมากขึ้นที่ต้องมีการบริหารการจัดการนะครับที่เป็นระบบมากขึ้นมีการวางแผนการเงินนะครับและการสร้างรายได้เพื่อความยั่งยืน นี่สำคัญมากนะครับแต่หากไม่มีแหล่งทุนสนับสนุน หนักเลยนะครับ ไม่มีแหล่งทุนสนับสนุนที่เพียงพอนะครับเจ้าของทีมก็เริ่มรู้สึกเหมือน ค่าเขาเรียกว่าคนจ่ายเพื่อซื้อความเครียด มันไม่ใช่การจ่ายไปเพื่อความสนุกสนานไปละมันเริ่มการลงทุนไปมันมีแต่ความเครียดแต่ละอาทิตย์ละนะครับแทนที่จะเป็นความสุขจากการได้เล่นฟุตบอลความสุขจากการได้ ส่งทีมได้แข่งขันรายการนี้นะครับมันนักเตะบางคนเนี่ยก็เริ่มเขาเรียกว่าอะไรในทีมมันก็เริ่มคิดแบบมืออาชีพแล้วนะครับเจ้าของทีมก็เริ่มเครียดนะครับเอาละนะครับพวกเขานะครับนักฟุตบอลเอง ก็ต้องการค่าตอบแทนที่สมเหตุสมผลมากขึ้นเช่นเดียวกันครับ นะครับต้องการการดูแลที่ดีนะครับต้องการเขาเรียกว่าสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการพัฒนาฝีเท้า นะครับ และนะครับในทางกลับกัน ระบบรอบตัวไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการกรรมการเองหรือแม้กระทั่งเพื่อนร่วมทีมบางคนเนี่ยนะครับกลับยังคงอยู่ในระดับสมัครเล่น นะครับผมใช้ยังคงอยู่ในระดับสมัครเล่นเลยนะครับซึ่งก่อเกิดความสมดุลและความเขาเรียกว่าความขัดแย้งภายในทีม เราจะได้เห็นว่านะครับ เนี่ยสำคัญมากหลายๆทีมเจอกับเหตุการณ์นี้อยู่ นะครับ ความไม่สมดุล นะครับระหว่างความคาดหวังของนักเตะกับความเป็นจริงของระบบเนี่ยนะครับภาระทางด้านการเงินเนี่ยนะครับของเจ้าของทีมที่แบกรับ ทำให้นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะใจอย่างเดียวแม่งไม่ได้การทำทีมฟุตบอลสมัยนี้ นะครับไม่เพียงพอที่จะพาทีมอยู่รอดได้อีกต่อไป นะครับเมื่อทุนเริ่มหมดนะครับความรักความมุ่งมั่นก็อาจถูกบั่นทอนลงไปจนนำไปสู่การตัดสินใจ พักทีม ยุติการทำทีม ซึ่งในปัจจุบันเราจะได้เห็นเพิ่มมากขึ้น และในปีนี้ เป็นปีเดียวที่ ทีมเนี่ย ล้มหายไปเยอะมากครับ เยอะจริงๆนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าเสียดายอย่างยิ่งนะครับสำหรับวงการฟุตบอลเดินสายในบ้านเรา นะครับ ผมบอกได้เลยว่าทีมหลายๆทีมที่ อยู่ในวงการฟุตบอลเดินสายมาร่วมๆ10 ปีนี่โอ้โหนะ เป็นต้นแบบที่ดีเลยนะครับเป็นต้นแบบสำหรับทีมใหม่นะในการวางรากฐานแล้วก็สำหรับน้องๆที่นะครับอยากเข้าไปอยู่ในทีมนะครับที่เขาเรียกว่ามี FC เยอะๆนะครับเพื่อต่อยอดนะครับไปสู่ระบบอาชีพอย่างจริงจังเกินกว่าที่ระบบจะไล่ตามทันนี่คือความจริงครับในวงการฟุตบอลเดินสายที่กำลังเผชิญอยู่ณตอนนี้ การที่จะก้าวข้ามวิกฤตนี้ไปได้จำเป็นต้องมีการยกระดับการสนับสนุนให้เป็นมืออาชีพมากขึ้น สร้างความเชื่อมั่นให้กับทางด้านสปอนเซอร์ นะครับและหาโมเดลธุรกิจที่ยั่งยืนครับ เพื่อให้ความรักในวงการฟุตบอลนะครับยังคงเป็นแรงขับเคลื่อน ที่แข็งแกร่งแข็งแรงนะครับและสามารถพาวงการนี้ไปสู่การเติบโตที่แท้จริงได้ นะครับนี่คือ4ข้อสำคัญเลยนะครับที่ผมนะครับ หยิบยกมาพูดคุยกันใน EP นี้แน่นอนครับสำหรับ EP นี้อาจจะมีบางมุมที่ไม่ถูกใจของใครบางคน และก็มีบางมุมที่ถูกใจของใครบางคนแน่นอนนะสำหรับผมเองเป็นผู้ดำเนินรายการเหรียญมี2ด้านอยู่แล้วนะครับไม่มีทางที่จะถูกใจใครได้ทั้งหมดแต่สิ่งที่ผมสื่อสารไปรวมถึงทีมงาน90นาทีของพวกเราเอง ไม่มีเหนือสิ่งอื่นใดครับ ผมยังคงยึดมั่นคำเดิมครับยังคงอยากยกระดับวงการฟุตบอลเดินสายให้มันมีมาตรฐานแค่นั้นเอง นะครับ ไม่รู้ในอนาคตผมเองจะอยู่ในวงการนี้ ได้อีกนานแค่ไหนนะครับอยากเห็นน้องๆที่ผมสร้างมาอยากเห็นทีมที่ผมเคยจัดรายการ อยากให้อยู่ไปนานๆนะครับวางแผนให้เป็นนะครับระบบมาตรฐาน นะครับอ่ะนะครับ EP นี้คิดเห็นยังไงนะครับอาจจะยาวหน่อยนะครับสำหรับ EP นี้อาจจะมีเนื้อหาสาระมากขึ้นกว่า EP ก่อนๆนะครับยังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับผมเองจะตอบทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับ EP หน้านะครับเฮ้ยเดี๋ยวอย่าลืมนะครับ บอลปิดลีกนะครับเริ่มแล้วนะครับจะเป็นทีมไหนรอติดตามเชียร์ทางเพจ90นาทีนะครับเจาะลูกหนังรวมไปถึงทางด้านเทิร์นโปรพีเดียได้นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยกันละกัน EP หน้าจะเป็นเรื่องราวแบบไหนที่กัปตันจะหยิบยกมาพูดคุยกันสามารถติดตามได้ทางเพจ90นาทีครับ EP นี้เวลาหมดเวลาเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้กัปตันขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ